สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ กลับมาพบกับ The Classroom เรายังติดอยู่ที่เทปม้วนที่สามเนาะในด่านห้องน้ำที่เราเพิ่งมาถึงครั้งที่แล้วเป็นครั้งแรก ตอนท้ายคลิปผมแอบวิ่งออกไปให้ดูแล้ว มีตัวประหลาดบางอย่างอยู่ในห้องน้ำนี้ ยังไม่รู้ภารกิจด้วยว่าต้องทำอะไร แต่ว่าจะพยายามผ่านไปให้ได้ในวันนี้ครับ ที่แน่ๆมันดีเทคเสียงอีกแล้ว ก็จะพูดมากไม่ได้ นะฮะ คือแค่เดินอ่ะก็มีเสียงไมโครโฟนขึ้นแล้วอ่ะ ผมยังไม่รู้นะว่ามันให้ผมหาอะไรที่นี่นะ มาแล้วเฮีย ไปแล้ววะ คือแค่เดินก็มีเสียงอ่ะ พอแค่นี่ย่ออยู่ใช่ไหม แล้วกดเดินเนี่ยมันก็มีเสียงนิดนึงแล้วอ่ะ แล้วคือเราไม่รู้ว่าเราหาอะไรอยู่ ยากนะ ผมไม่รู้ว่ามันให้เราหาอะไรครับ แต่ผมจะเปิดท่อไว้ให้หมดก่อน เสียงมันใกล้มากเลยว่ะ ไม่น่าดีนะ ไม่น่าดี ฮัลโหล มันนี่สิโง่ เราต้องรู้ระยะการรับรู้เสียงของมันนะครับว่าเสียงมันได้ยินแค่ไหน ฮัลโหล เอ๊ะ ทำไมไมค์ไม่ขึ้นแล้วอะ ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ฮัลโหล เฮ้ยผมพูดแล้วไมค์ไม่ขึ้นแล้วอะเกิดอะไรขึ้นบั๊กเหรอ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เหมือนเกมจะบั๊ก กูต้องไปไหนวะเนี่ย มีไฟแดงๆตรงนั้นนะ ไฟแดงๆเนี่ยน่าจะ มันคือตรงที่เรามาตอนแรกนี่หว่า เฉย ยังไม่เจอของอะไรสักชิ้นเลย มีคำใบ้ว่ะ Tear it out. It's under your skin. มันอยู่ใต้ผิวหนังของเราฉีกมันออกมา กูกดส้วมทำไมเนี่ย เรียบร้อยกูตาย เฮ้ย คุณอย่าไปกดส้วมมั่วซั่วอย่างนี้นะแต่คือทำไมฮัลโหลฮัลโหลทำไมไมค์ไม่ติดอ่ะสงสัยตรงนี้แหละผมว่าผมต้องหาเบาะแสก่อนละถ้าไปอย่างเงี้ยมันไม่ผ่านแน่ ในห้องน้ำต้องมีอะไรสักอย่างเชื่อป่ะมันให้เราหาอะไรไม่รู้อ่ะ แถวนี้มีผีแน่นอน นั่นไง แปลว่าตัวเนี้ยเห็นเราด้วยนะครับไม่ใช่แค่ดักเสียงอย่างเดียว อยากรู้ว่าถ้าปิดไฟเห็นไหมในความมืดเห็นไหม เดี๋ยวดูถ้าถ้ามันมีดวงตาเดินมาแล้วเห็นหน้าเราแล้วมันวิ่งมาเลยอ่ะ ไม่ว่ะ เห็นแปลว่าในความมืดก็เห็นครับ แปลว่าในความมืดมันก็เห็นเรา แปลว่านอกเหนือจากจะต้องเสียงเบาแล้วก็คือต้องพยายาม แม่งอยู่ทุกที่เลยเฮีย แต่เหมือนระยะการได้ยินจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ดังมาก ทำไมมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้หมดเลยวะเนี่ย มีกี่ท่อวะ เห็นอะไรอ่ะ อุ้ย มี หาหมุนวาล์วเหรอ โอ้แล้วจะรอดได้ไงอ่ะเฮีย น้ำสูงขึ้นนะครับ เชี่ยทีนี้คานไม่ได้แล้วเนี่ยทำไงเนี่ยแปลว่าต้องมีรูอื่นที่มีท่อมีวาล์วหมุนอย่างเงี้ย ทางออกกันนี่ว่า คิดว่าด่านนี้คงทำอะไรมากไม่ได้นอกจากหมุนวาล์วให้หมดอย่างนี้น้ำมันท่วมถ้าน้ำมันสูงขึ้น เราก็จมน้ำดิวะ กูกลับมาโผล่ตรงนี้อีกแล้ว เย้ย ทำไงอ่ะเดินก็เสียงดังแล้วอ่ะเหมือนทางออกมันต้องขึ้นข้างบนหรือยังไงหรือเปล่านะ มันถึงให้เราแบบพยายามเปิดวาล์วอะครับมันน่าจะมีทางออกโดยที่ต้องแบบปีนออกไปหรือเปล่าหรือยังไงไม่แน่ใจเลยคือด่านนี้แม่ง โอเคอย่างน้อยก็เจอเบาะแสว่าต้องหมุนวาล์วแล้ววะ แต่มันมีป้าย exit แล้วเหรอ เสียงมันอยู่แถวนู้นน่ะ ในรูนั้นน่ะ ตันอีก เสียงเดินโคตรดัง เฮียแม่งมาทางนี้ ชิด แม่งอยู่ไหนวะ โคตรใกล้อ่ะ นั่นน่ะ เชี่ยเอ้ย แอบในที่มืดได้นะครับ มาอีกแล้วไอ้สัตว์ ใกล้เกิน เรามาทางนี้อ่ะ โอ้ยเราไม่ไม่เจอฝาท่อเลยรอบนี้ คือต้องพยายามล่อมันแล้วล่ะทั้งนั้นอ่ะ กูละเบื่อจริงๆเลย อ๋อนี่ไง ถ้าเรา ดันน้ำได้เราก็ไปได้ทางออกอยู่แค่นี้เอง แค่ต้องหาให้เจอ
Hmm. Maybe there's a way to raise the water level.
แค่นี้เองทุกคน เมื่อกี้จริงๆเราเรายกน้ำได้แล้วเว้ย เราแค่หานี้ไม่เจอเว้ย ไอตัวหานั้นน่าจะเข้าประตูนี้ไม่ได้ครับ ไม่ยากนี่หว่า ขอแค่หาวาล์วให้เจอ เสียงโคตรใกล้เลย มาแล้วไอ้เฮีย อืมแค่นี้เอง กะ กะแล้วว่าต้องอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่ามันจะเป็นพื้นกระเบื้องแบบลายสีๆอ่ะ ทีนี้ขากลับล่ะ ทางไกลด้วยเฮีย แม่งมาห้องนี้ด้วย อย่านะมึง เฮ้ยโอ้โห ไอ้ แต่ผมรู้แล้ววาล์วน้ำมันจะอยู่ตรงที่ที่กระเบื้องมันแบบเป็นลายแบบสีๆหน่อยส่วนทางออกอ่ะมันจะซ่อน เจอวาล์วเร็วอ่ะรอบนี้ ตัวนี้วิ่ง วิ่งเร็วนะครับไม่ช้านะครับตัวมันใหญ่ มันก้าวยาวมาก เอ้า แค่นี้เหรอ เอาหมูดิ วาย เอาบทจะง่ายก็ง่ายเลยนะคะเนี่ย ฮึบ ลาก่อนห้องน้ำ ไม่เท่าไหร่นี่หว่า Easy baby ขอโทษไอ้น้องหรือว่าจะมันได้ยากกว่านี้วะ อะไรอีกเนี่ย Dark Room Dark Room นะเหมือนเดิมจริงๆมันต้องจบคลิปตรงนี้แต่ว่าเราไป sample กันดูก่อนสักนิดนึง เหมือนเรียก spoil กูมีแบตกี่ก้อนก่อน มันก็ไม่ได้ dark ซะทีเดียว
Holy shit. If I step in there, I'll get fried. I need to cut the power off somewhere.
แม่งเอ้ย ไฟฟ้าช็อตกูลงไปนั้นกูโดนย่างแน่กูต้อง กูต้องหาทาง ตัดพลังงานไฟฟ้าก่อน สระว่ายน้ำมาแล้วว่ะ เสียงอะไร วาย อะไรวะเนี่ย อะไรอะ เสียงอะไรไม่รู้ แต่ดูแล้วไม่น่าใช่เรื่องที่ดี เราวาร์ปกันดีกว่า ไปยัง location ใหม่ แต่แปลว่าทางออกอยู่ตรงสระว่ายน้ำแล้วด่านต่อไปน่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ยืนสิเหี้ยนั่งทำไมเนี่ย โอ้มืดจัดเลย เสียงอะไรวะ ตุ๊กตาเหรอ เสียงเหี้ยวะ เสียงอะไรไม่รู้อยู่หน้าห้อง ใช่ อีตุ๊กตาเด็กอีเวน อีเหี้ยอะไรอะ ใช่ใช่ ถ้าสีฟ้าแปลว่ามันน่าจะเห็นผมแล้ว โอ้ my god อีเหี้ย เออ เออ เอ้า โคตรแย่ครับ คือถ้าต้องมาเจอตุ๊กตาผีในห้องมืดนี่นี่แย่จริงละ อันนี้คือไม่ดีละ พักเลย พักก่อน คราวหน้าน่าจะหนัก คราวนี้เนี่ยเราผ่านมาได้แบบบทจะง่ายก็ง่ายเลย ตอนแรกก็ยากเลย แต่ว่าอะไรครับเนี่ย ตุ๊กตาแบบนี้ หลอนๆแบบนี้ ไม่ดีแน่ มันน่าจะตามเราเข้ามาในท่อได้ด้วยหรือเปล่า เพราะมันตัวเล็ก โอ้ ไม่ดีแล้ว คราวหน้าเจอกันวันนี้ลาไปก่อนกับ The Classroom นะครับ บ๊ายบาย ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว แบบนี้ไม่ดีแล้ว ฉันไม่ไม่อยากเล่นแล้ว